และนี่นะคะ แอ๊ตเสรีก็ได้เก็บตำลึงเสร็จเรียบร้อยแล้ว สวยงามนะคะ ยอดแข็งสดน่ารับประทานมากเลยค่ะ แล้วก็จะทำการมัดไปแบ่งให้เพื่อนๆนะคะสวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับแอ๊ตเสรี คนเก่าคนเดิมเช่นเคยนะคะ เช้านี้อากาศสดชื่นเหมือนเคยค่ะ แอ๊ตเสรีก็จะพาทุกท่านมาเก็บตำลึงนะคะ แปลงตำลึงของแอ๊ตเสรีก็ไม่ได้ใหญ่นะคะ ก็ใช้เป็นไม้พาเลทสอง สองอันนะคะ ความกว้างก็จะอยู่ที่ น่าจะเป็นเมตรครึ่งคูณเมตรครึ่งนะคะ อันนี้รายละเอียดของแปลงพาเลทแอ๊ตเสรีก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ไม่ได้ใหญ่นะคะ แค่เราปลูกแค่นิดนิดเดียวนะคะ เพื่อจะได้เก็บทาน แล้วก็แจกเพื่อนๆนะคะ ก็ถ้าเราทำเยอะเราดูแลไม่ทั่วถึง เราก็ทำน้อยๆค่ะ ทำอย่างละนิดละหน่อย อันนี้แอ๊ตเสรีก็จะมีเวลาเก็บนะคะ เก็บ เก็บก่อนเก้าโมง เราก็จะได้ยอดสวยๆนะคะ อย่างที่แอ๊ตเสรีเคยทำคลิปไว้ให้ดูแล้วนะคะ สำหรับการบำรุงดูแลก็ฉีดพ่นฮอร์โมน อันนี้จะเน้นเป็นฮอร์โมนนมนะคะ เพราะว่าจะได้บำรุง บำรุงใบให้อวบอั่นสวยงามอย่างนี้นะคะ น่ารับประทาน เราแจกให้เพื่อนๆเราก็ภูมิใจนะคะ เราได้หาสิ่งดีๆ มอบให้กับคนอื่นนะคะ สองวันตัดทีนะคะ ก็จะได้พอดี ความยาวก็พอดีค่ะ ไม่ยาวไม่แก่มากนะคะ อ่อนๆ อวบๆ อวบเหมือนคนเก็บเลย <laughs> นะคะ สองวันตัดครั้งก็ได้ ได้เยอะอยู่นะคะ ก็แจกถ้าเป็นแจกให้เพื่อนๆก็ อ่า สี่ท่านต่อรอบนะคะ สี่มัด สี่กรัมเนี่ยค่ะ หรือว่าจะถามก่อนว่า เอ่อ รับประทานกันกี่คน แล้วก็จะจัดให้ ให้ ให้เหมาะสมกับมื้ออาหารมื้อนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มเก็บกันเลยค่ะ นี่นะคะ ก็ ก็ตัด ตัดเดี๋ยวเขาก็แตกใหม่ค่ะ สองวัน สองวันก็ตัดครั้งหนึ่ง เราก็จะได้แบบอ่อนๆอย่างนี้เลยนะคะ เอาไปผัดหรือว่าเอาไปต้มจืด ก็จะได้มีรสชาติหวานอร่อย ทำน้ำซุป หรือน้ำสต๊อกก็อร่อยนะคะ ใส่ต้มเลือดหมู ผัดไข่ ถ้า ถ้าเราปลูกเยอะๆนะคะ การดูแลรักษาก็ ก็จะยากขึ้น เพราะว่าการทำอะไรเยอะๆแล้วเราดูแลไม่ทั่วถึงอะค่ะ มันก็จะมีปัญหาให้เราแก้ไปเรื่อยค่ะ ส่วนปัญหาของตำลึงนะคะ ก็จะเป็นพวกเพลี้ยพวกแมลงเพลี้ยอ่อน อันนี้จะเป็นปัญหาบ่อย แอสเสรีก็จะใช้ไอตัวที่เคยทำให้ดูค่ะ ฉีดพ่นไล่ แต่ว่าถ้าเราใช้ไปบ่อยๆค่ะ เขาก็จะมีการปรับตัว การปรับตัวแล้วก็เหมือนชิน แล้วก็ใช้หาอย่างอื่นไปด้วยค่ะ อย่างเช่นน้ำส้มควันไม้หรือว่าจะเป็น น้ำหมักของฟ้าทลายโจรนะคะ ประมาณนี้นะ ที่แอสเสรีใช้ หรือถ้าเราใช้พวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี้นะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็จะช่วยได้ในในเรื่องของการไล่มด เพราะว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็จะมีกลิ่นไม่พึงประสงค์นะคะ กลิ่นก็จะกลิ่นก็จะเป็นของกลิ่นแก๊สไข่เน่าเนาะ เพราะว่าเราใช้วิธีการหมักแบบแอนแอโรบิกหรือเป็นการหมักแบบไม่ใช้อากาศนะคะ อันนี้ก็เป็นผลดีส่วนดีของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ แล้วก็ทดลองไปเรื่อยๆค่ะ อันไหนเหมาะสมแล้วก็มาปรับใช้กับพืชผักสวนครัวของเรานะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่จะนำไปทดลองหรือ ทดลองทำทดลองใช้แบบ ง่ายๆดูก่อนค่ะ ทำ แปลงเล็กๆก็ได้ค่ะ ใส่กระถางหรืออะไรเรา แล้วก็ลองดูว่า ความแตกต่าง อย่างเช่นกระถางหนึ่ง ไม่ฉีดอะไรเลย หรือใส่เป็น ปุ๋ยอย่างอื่น แล้วลอง ลองฮอร์โมนนม ลองจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงดู เราเห็นความแตกต่างแล้วเราก็มาปรับใช้นะคะ ทุกอย่างก็จะมีการทดลอง หรือว่าเราก็ หาข้อมูลจากแหล่ง ที่ให้ความรู้ทั่วไปนะคะ เราจะได้มี กิจกรรมทำไม่เบื่อ นี่นะคะ ก็เดี๋ยวแอสเซดีขอเก็บแป๊บหนึ่ง แล้วก็มาดูกันค่ะว่าจะได้เยอะหรือเปล่านะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราเก็บตำลึงเสร็จเรียบร้อยแล้ว แอสเซดีก็จะ มามัด เป็นกำๆไปแจกให้เพื่อนๆนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ ใช้ใบเตยนะคะ ในการที่จะมัดเป็นกำๆ ใช้ใบเตย เอาด้านนี้นะคะ เป็น เป็นตัวโชว์ ด้านหลัง แล้วก็วางใบเตยเลย วางใบเตยลง ก็สักประมาณนี้ค่ะ กำหนึ่ง ให้พอ ให้พอหนึ่งมื้อค่ะ กำหนึ่งนะ เราก็วางลงใบเตยนะคะ นี่นะคะ เราเอาด้าน ด้านที่เป็น ด้านนอก ด้านนี้เป็นตัวโชว์ นี่นะคะ พอเราได้แบบนี้แล้ว เราก็ใช้ ทางมะพร้าวค่ะ เป็นไม้กัด นี่นะคะ เราก็จะได้แล้ว ห กรัม หนึ่งกำเพื่อที่จะไปให้เพื่อนๆนะคะ นี่นะคะ ก็จะดู สวยงาม เสร็จแล้วค่ะ วันนี้ ได้ ตำลึง สามกรัมนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอ๊ตเสรีด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ